ด้านไหน
โอ้บอทไม่ได้บอทแล้วมันบอสอีเวน <laughs> แล้วผมจะคิดว่าจะสู้ไหวอ่ะคิดดูอ่ะ พร้อมยังพร้อมยัง
ยังยังใจเย็น
ไอ้อุ้ยใจเย็นไอ้เหี้ย บอกว่าใจเย็นใจเย็นแม่งก็กดเลย อยู่ไหนวะ อือ อือ อือ
อืม ตีให้ติดพิษก่อนตีให้ติดพิษ
อือ
ขอมีอาวุธไฟอ่ะตีให้มันติดไฟกับติดพิษดิ
เฮ้ย
ใช้อาวุธให้เป็นประโยชน์
ตัวพี่บักเว้ย
ไม่มีไฟแบบ
เฮ้ยตัวพี่บักเว้ย <laughs> อุ้ยเอา
บักอะไรอะโดนแล้วน่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกมันไม่โดนบอสตีตอนนี้โดนแล้ว
เออ ไอ้ถอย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  โอ้ย โอ้ยแล้วมันมาหากูทำไมวะเนี่ย ช่วยด้วย
นอนเติมเลือดแป๊บ
เฮ้ยลงไปไหมอ่ะ
ไม่ได้ลงแต่แม่งหลุด ไปลากมันมาลากมันมา
ไอ้ปื้มไปไหน
นอนอยู่นอนอยู่
โอ้โห
โอ
ห้นีมันโดน
ยยี่สิบสี่วิ่งอย่า อย่า อย่าอย่ามันมาแล้วมันมาแล้ว
มึงก็เอาปืนมาใช้ดิไอ้คอป
ตีตีติดไฟกับติดพิษที่ขอบใช้แต่ธนู
กูไม่มี กูบอกไม่มี
แล้ว แล้วทวนหายไปไหน
หายไปไหนไม่รู้
เอ้า
โอ้ยติดไฟ
อุ้ย
อี
แมงแมงพ่นไฟซีดเลยซีดเลย
ซีด กลายเป็นไก่แซบเลยคนนี้ เอ้ย อิช มาตายแล้วตายแล้ว
อ๋ออยู่ผมพี่มาเอา
มามามา
โอเค
ได้ทั้งหนังสือได้ทั้ง
ได้มาแค่นี้แหละ
โอเค
กราบกราบกราบ
บอลนี่แม่งโหดว่ะจัด
โหดมาก พ่นไฟทีนี่แบบซีดเลยอะ
<laughs> เกือบตาย
โดนทีละสามสิบสามสิบอะ
อย่างก็ไก่แซบเลยว่างั้น
เกี่ยวอะไรกับไก่แซ่บวะ
ซีดเหมือนกันไงซีด
เวอร์
ไม่เวอร์ ซีด ไก่เคฟสีสุดสุดคุ้ม ทำไมเข้าเฟซไม่ได้ครับเหมือนเฟซมัน
แล้วถ้าไม่ ถ้าถ้ามันไม่คุ้มอ่ะ
ค้างๆเคิร์งไงไม่รู้
อ้าว
อ้าวเอาโต๊ะขามาพี่เอ็นเดียว แป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวเพิ่งวางนะ
เอออย่าเพิ่งวางนะ
รอแป๊บนึง
แต่วางข้างบนเลยลูก
ที่ไหนวะหาไม่เจอ
อืม
โอเค
อืมสอง
ประตูประตูตรงเสื้อนี่เต็มไปหมดเลย
ตู้เลย
แล้วพี่ได้ skill ออกซิเจนมาพี่
น่าจะได้แล้วมั้งเดี๋ยวดูก่อน
ออกซิเจนไว้เนี่ยหายใจ
เฮ้ย ไอ อ๋อมีแล้วเจอละ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต้องใช้ดูเรสติลดูรัสติล ต้องไปดาวแมปมีแมปมั้ง
อืมครับได้เยอะขึ้นแล้ว
กินเป๊ปซี่มันอร่อยอย่างนี้นี่เองไอ้โค้ก
อะไรนะอะไรโมโมนะ
โค้กไม่ได้โมก
โคก
อ๋อ
โคกแข้งป่วย
อ๋อ เกือบละ
พี่วานเปล่า
เออพี่หวานหรือเปล่า
พี่วานหรือเปล่า
พี่หวานหรือเปล่า
อย่าอ้างเลย
อย่าอายอะ
อะไรเนี่ยสโนว์บอล
อะไรเนี่ย เดซีเจอศึกหนักเจ็ดนาทีไม่ถ่ายยาวๆวะ
เอาเปล่า
เอาอะไร
เอาเปล่า
เอาอะไร เอาอะไรครับ
ไม่ให้ก็จะเอาใช่
<laughs>
ไอ้ถึงถึงไม่เอาก็จะให้ฮะ ยืนยันยืนยัน
ยืนยันทำไมไม่นอนยันละลูก นอนยันดีกว่า
เล่นอะไร
โอ้โหของเต็มไอ้เหี้ยเก็บเลยมาเยอะแยะ
โอ้ย แล้วโหอันนี้มันบอสไม่ใช่เหรอ เอาเอาบอสมาให้กูทำไมวะเนี่ย
เก็บมาอะไรเยอะ เก็บอะไรมาเยอะแยะเนี่ยไอ้ไอ้เพิ่ม
อะไรผมเก็บอะไร มาบอกผมเก็บอีกอะ
แล้วอันนี้อันนี้ให้บอสมาทำไมเนี่ย
ฮะ
ให้หิมะด้วยแล้วจะปล่อยบอสในในยานได้ปะ
บ้าเลย
เนี่ยกูปล่อยไปปล่อยในยานแม่ง
ยานไม่ระเบิดเลย
ระเบิดน้อยยานอ่ะ
เหรอ
อืม
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กูก็เริ่มเล่นใหม่พี่ฮะ
ผู้พันน่ะ
เหรอ
อืมจะเป็นตัวผู้พัน
เอ๊ะมากด E ไม่ได้วะ
อืม
อ้าวใส่ใส่ตามวันหลายๆวัน
ใส่ตามวันกงกูแม่งสีดำเหมือนเดิมของพี่แกสีเขียวโอ้โหโคตรน่ารักอะ แต่ปืมชายปืมน้อยแม่งไม่มัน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 ไม่ได้ใส่อะไรเลย แล้วก็ปลูกมันอยู่ตรงไหนวะ
เป็นมันเท่ไปอีกแนวหนึ่ง
นี่ไงดูดูดู ต้องลองเงี้ยก่อนใช่ไหมมันถึงจะมันถึงจะตรงขึ้นมา
อืม
อันนี้แหละประตูเหรอ
เออ
โอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ
เล่นมันเลยอย่างงี้
มันเลย มันมือเลยกู แปะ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 
พอพอ ดูมันเล่นเล่นไม่เลิก มันมัน
เออมันจริงไม่เคยเห็น ตรงนี้บ้างดีกว่าเดี๋ยวมันงอน
สาไปโดมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันงอน แปะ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  พอแล้วไอ้ห่าเอาติดอะไรเยอะแยะในบ้านนะ นี่มันยานนะไม่ใช่บ้าน
อะไร แค่กำลัง
คิด
จะทำให้บ้านพี่วานเขารกอยู่
คิดใช่ไหม อืมโลกโอ้โหของข้างในนี่เต็มเลยมีอะไรบ้างวะเนี่ย คิดมาแต่ละอย่างเนี่ย สุดตีนเถอะ โอ้โหส้วมคนดี ส้วมควรแดกครับผมพี่น้องเอาเฮ้ย
อ่ะจะอ่ะอ้าวพี่วานหลุด
เอ้าเกิดอะไรขึ้นมางง
พี่วานหลุดว่ะ
รุ่นเหรอระยำนั่นไง
เออรอเชิญเลยครับ
อ่ากูเป็นหัวห้องใช่ไหม
เออหัวเตี้ยแล้วเนี่ย
ได้ได้แล้วพี่แกอยู่ไหนวะ
ไปอยู่บ้านในคอปก่อน
บ้านกูไม่มีอะไร โล่งๆเนี่ยพี่วานพี่แกหลุดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง หายไปเลย
อืมเนี่ยห้องเนี่ยบ้านกูไม่มีอะไร มีแค่เนี้ย <laughs> ไม่เอาแม่งเดี๋ยววางบอสเดี๋ยวบ้านกูเจ๊งไอ้ยานกูเจ๊ง
ลองดิ ลองวางเลย
ไม่วาง
โอ้ไม่เกินไปหรอก
รอตัวเทพก่อนค่อยวางก็ได้ นายคุยอะไรอ่ะ
กดช่องคราฟกดอะไรวะ
ซีไง
ดีโอเค
เออซีซี ของมีแค่นี้แหละแล้วก็มีเนี่ยเออเขาเรียกว่าเหมือนอะไรไม่รู้ ใช่ไหม
โอเคจะมาทำบ้านในคอปเละ
เอ๊ะ ไม่ดีไม่ดี ดูสวยหน่อยเพื่อน
โอเคเดี๋ยวกลับยานแป๊บ
เรามอบตำแหน่งให้เปิ้ลเป็นหัวบายอ่ะ ไอ้ยพี่พี่แกมาแล้ว แต่ไม่เข้ากับลีนามา มาละมาละ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ๋อ เออเรื่องนี้
หัวม่วงหัวม่วงหลุดหัวม่วงหลุด
วินแต่เลย เจอมาหน่อย
เข้ามายังพี่
เจอมันเข้าไปละ
เขามาแล้วพี่แกเขามาแล้วไอ้มึงเป็นหัวเปิ้มกูส่งให้ละ
อ้าวพี่วานตี้มาวะ
อ๋อตีมาอ๋อได้รับไปเลย
อ่าฮะ
เฮ้ยไอ้ของนะมึงขโมยของกูป่ะเนี่ย
เปล่าเก็บมา
เหรอ
เออโดทำไมวะมีดอกเยอะแยะ
ด้วยด่านแต่
ไปหาพี่หาพี่วานกันดีกว่า พี่วานค่ะ เอาไปไหนวะ เอาพี่แกหายไปไหนวะ
หลุดอีกอ่ะ
พี่วาน
หรือว่าหลุด
อะไรอ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าอะไร
ไปไหน
นึกว่าหลุดไงเมื่อกี้
ไหนอะไร โอ้
ฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหลพี่วาน
อ่าเหรอ
เอาเอาเอา
เออได้ยินแล้ว
เออเออเออ
เออเสียงพี่กระตุกอ่ะ
แบบผา
กลัวเนี่ย
เดี๋ยวเป็นช้า
เดี๋ยวมันช้าโอ้โห
อือฮึดูแล้ว
ได้ยินเสียงแล้ว
เน็ตมันจะเออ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 อย่างเงี้ยแหละของพี่อะ
อืมพี่ใช้ของอะไรอะ
ดูแน่
ที่
ดีแท็กเหรอ ผมถูกอ่ะ
ดีแท็ก
ดีแท็ก
จะบ้าเลย
ที่บอร์ดแบ
ที่บอดแม่
มีบอลแบนว่าแล้ว ฝนตกอะ ถ้าฝนตกนี่แน่นอนเลย
นะ
ฝนตกป่ะ
ไม่ตก
ไม่
ไม่ตก
ไม่ตก
โอเค
เมฆบังเปล่า เมฆบัง
ก็ส่วนใหญ่เวลาฝนตกที่บอดแบนแม่งเน่าตลอดเลย
เราตลอด
โอ้แล้วของหายด้วยเมื่อกี้ที่ผมสร้างไว้ที่บ้านพี่อะ
เออนั่นดิเพราะว่าตอนตอนสร้างก็
เออ
ของอะไรวะ
หายเลยนะ
หายถามเขาดิ
หาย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 
อะไรวะมัน ไอสร้างอะไรไว้ก็ไม่รู้ หายไปเลย
เอาบอสไว้บ้าน
ตั้งอะไรไว้วะ
สร้างไอที่เก็บของเพิ่ม
เดี๋ยวผมขอไปดูกลุ่มในนี้ก่อนเออใน Starbound ดูที่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เห็นมันหลุดบ่อยจัง วันนี้โพสต์วันสิบนาทีคนก็โพสต์ก็มาเป็นสิบสิบข้อความแล้ว
หนึ่งหนึ่งวันน่ะ
เออหนึ่งวันนี้เท่าไหร่อะเกือบร้อยเกือบร้อยอะไรมั้ง
โอดกันรั่วรัว
<laughs> ใช่ไหม
ถามอยู่นั่นแหละถามพวกผ้าคลุมอะไรพวกเนี้ย
อืม
พวกที่ทำให้มัน
แล้วก็เรื่องอะไรของกงของก๊อป
ทำแล้วเท่อะ
ส้นตีน
เออส่วนใหญ่อะไรของก๊อปชิบหายไปหมด
เขาเรียกแต่ของแท้กันเฟสเฟ่ ไหนดูซิเนี่ยเมืองเนี้ยผมอยากรู้ว่าตัวเต็มออกภาพจะสวยแบบนี้หรือเปล่า อ๋อ แม่งเอาซะ มีบ้านหมาด้วยเจอบ้านหมาได้ไงเนี่ย
ฮะมันมีภาพสวยด้วยเหรอเพิ่งเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า เกมนี้มีภาพสวย
อืม
อืม
กดไงอ่ะ
บ้าแล้ว
ไทยฟอนต์ วี สาม ภาษาอังกฤษใช้ฟอนต์ เดิมแต่เพิ่มภาษาไทย ตัดเอาเลย โดนเตียโดนเตียอ่ะ เวลาใส่พวกสลงสละแม่งจะเว้นวรรคเลย ไอ้ใส่คนลำบากเลย แล้วกว่าจะอ่านออกแต่ในตัวเนี่ย มันยังไม่ค่อยรองรับเท่าไหร่เนี่ย มีคนจะแจกของเนี่ย
อย่างว่ามันเพิ่งมาด้วยแหละ
เออ
แจกไปเหอะของอะ ไม่ค่อยได้เอาแล้ว
เผื่อเผื่อเราไม่มีของอะไรไงเขาจะว่าเราก็ ไปขอของเขาก็ได้
เราก็ไปตามเขาอะนะ
เออพี่ครับพี่ครับขอของหน่อยฮะ พี่พี่พี่จะแจกไม่ใช่เหรอฮะ
เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วพี่วานไปไหนวะ
หลุดอีกอะ
อยู่นี่คน รออยู่นี่
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมขอเผา
หลุดเก้เลย
เผาพวกนี้ก่อน แม่งลือร้อยกว่าตายยังบ่อย เอ้ย โอ้โห อยากได้หมวกบ้างจังเลยอ่ะ ทำยังไงถึงได้หมวกครับวิพี่ให้ผมเหรอครับวิใจดีจังเลยอ่ะ ยำ
เดี๋ยวสักพักพี่วานก็ไม่ให้
ได้เหรอ
ชะ ไอ้พี่วางเขาใจดีจะตาย
ได้เหรอ
อืมตอนนี้แต่งบ้านเสร็จละพอแต่งแค่นี้แหละ
เดี๋ยวดูสิ texture ที่ไอ้เทคที่พี่ให้มามันจะเพิ่มอะไรมั่งโอ้โหก็เยอะอยู่เนี่ย นี่ไงถังออกซิเจนว้าวเราจะออกไปแตะขอบฟ้าแล้ว แล้วก็ปืนปืนเป็นสีใช่ไหมมันต้องมันต้องใช้ต้องเก็บสีพวกนั้นมา yellow blue red ที่เก็บตามดันน่ะ แล้วก็ห้องห้องห้องแลบก็มีนี่หว่าถ้าจำไม่ผิด เนี่ยอย่าทำถังออกซิเจนก่อนนั้นเนี่ย เผื่อไปแตะออกแตะขอบฟ้า มันก็หาทำผู้ชุดก่อนก็ได้น่าจะดีกว่าเอาจริง
นะทำไมทำไมเหมือนยังคราฟไม่ได้อยู่คนเดียววะ
ๆเหมือนกัน
ทำไงให้มันคราฟได้เนี่ย
หาของสิลูก
ไม่ไม่ไม่หมายถึง มันไม่มีของที่บอกเลย
อืม
จะเอาอะไรอ่ะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้าแต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจเฮ้ยมีอะไรมาใหม่วะเนี่ย
เปล่าก็จะ งงอยู่ไงว่าเผื่อจะคราฟเองอะไรเงี้ย
ตัวประกันอะไรวะเนี่ยงง ที่ลองเปิดดูไอ้นี่ที่ตีเหล็กดูดิ มีอะไรไม่รู้อะที่เหมือนเหมือนเหมือนโดนคนโดนแขวนอะ มันช่วย
ไหนวะไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีบ้างเลย
มันช่วยทำอะไรได้วะ
ทำไมไม่มีอยู่คนเดียววะ
มึงเอามึงได้เทคจากพี่พี่แกยัง ที่เขาให้มา
ยังยังไอเทคอะไรสตาร์แมปอะไร
เออสตาร์แมปนั่นแหละ
ยังยัง ไอ้รุม
อาวุธ
อ๋อ
อาวุธใหม่
ให้
งั้นผมค้ามเลยนะสตาร์แมป thank you teacher
ขาตั้งสามร้อย
ครับเลยเหรอ
ครับแล้ว
ครับแล้วเหรอครับได้เหรอ
ได้แหละ
ได้เนี่ยครับได้
ผมคราฟได้นะแต่ไม่มีแต่ไม่มีวัตถุดิบแค่นั้นแหละ วัตถุดิบไม่พอ
นี่ฮะ
คุยไทยกันยาวเลยนะลูกพี่ กูอ่านไม่รู้เรื่องเลย ต้องลองมอไทย
ตังหมดเลยว่ะ
ถึงจะรู้
กำ
กำ
ตังหมด
แล้วก็ไปโตคาเปินไปโตโตคาป้อมเปินถ้าจะไม่ผิดแล้วก็
พี่มีที่ขายแร่ยัง
ที่ขายแร่เหรอ เออพี่แกยังไม่ได้ทำนี่หว่ามีเปล่าวะ อืม อะไรวะเนี่ยโยนมาแต่ละอย่างเนี่ย
บ้านนี่ก็โลกรก
โยนมาแต่ละอย่างกูโยนใส่นี่ให้หมดเลย
มาดูดิว้ามาดูที่บ้านเนี่ยอย่างรก
อย่างลกบ้านเองเนี่ยแหละ
ขวานทอง ไม่ใช่นี่หว่า
พี่ให้อะไรมาวะ เอาพี่ตีนี่ทิ้งไหมอ่ะ น่ะ
กูลืม
เดี๋ยวไม่มีใช้กับเงาอ่ะเอามาละไอ้นูมาละไอ้นูมาละ
ลืมไปโดน
เฮ้ยนูบเฮ้ยนูบ แล้วเตียงอะพี่แล้วผมจะนอนยังไงเนี่ยโอ้โหเอากระจกแตกมาติดเลยนะโลโลซกมาก เอากระจกแตกมาวาง นั่นมันเตียง อ้าวผมได้เตียงเมื่อไหร่วะ อ่ะนอนให้หมดเลยเนี่ย มันเตียงมันเตียงใช่ไหมเนี่ยเตียงหรืออะไรเนี่ยมันนอนได้ไหมเนี่ย โอ้โหเละเละวันนี้เละ บ้านมีวานจะเป็นนี่ละคุกคุกคุกไปแล้ว ทำไมกูนอนไม่ได้วะ
อ้าวเฮ้ยอ๋อ
เอาไปชี้กันดิ
ก็ชี้แล้วอ่ะ อ้าวต้องชี้นี่หว่านึกว่ากระโดดแล้วชี้กด นอนแม่งเลย
สร้าง lantern ได้แล้วไม่มีตังค์อย่างเดียว
<laughs> เหมือนกันเลยร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนี่ซื้ออะไรอะ
อะไรอะแลนเทิร์นติดหลังอะนะ
เออ
แกะแลนเทิร์น
ไม่มีแค่ตังค์
ไม่มีแค่
ใช่
อันน่าจริง
ตังค์ อนาถจริงๆอนาถจริงๆค่ะ
ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณแฮบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะไปเก็บของไปเก็บของบ้านผมนะไปดูบ้านผมนะ
intro ใหม่สวยสวย
กล้องยังเยอะ
อ่า
น่าจะสว่างกว่านี้หน่อยน่าจะดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ แหมเพลงเนี้ยขุนศึก
ลองมาดูลองมาดู
ดูอะไรวะ
ที่บ้าน
ที่บ้านไม่ดูโลกไอ้ห่า นั่นน่ะพี่พี่วานให้นี่จอบทองซะแล้วส้นตีนเถอะ อี อื้อหือยิ่งกว่าโลกอีก โลกก็โลก บ้านจะเป็นห้องเก็บของมาแล้ว โลกที่เพลงเลยบ้านเองเนี่ย แล้วบ้านพี่วานนี่ไม่รกกว่าแล้วนะ
พี่วานก็ของเยอะ
เอาชุด
เฮ้ยโอ้
โยนแม่งเลย
ยขอขอขอ เฮ้ยหมวกอะไรวะพี่โอ้ยไม่เคยเจออะ หมวกใหม่เหรอ แฟชั่นหน้าร้อนใหม่เหรอพี่
ก็หมวกพี่แหละ
แฟชั่นหน้าร้อนเหรอพี่
เบื่อว่ะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกแล้ว
กู
เออ
ไม่ต้องโอ้มึงเบื่อแค่นั้นแต่กูเบื่อไปรอดอเนี่ยดิเขาเขาชนไก่แล้ว
กลับวันพฤหัสเลยอะ
กลับวันพฤหัสหมดสภาพอ่ะ
ไปตั้งแต่วันไหนวันอังคาร
วันศุกร์ไปวันศุกร์
แล้วทำไมไปไหน
ไอ้ยไปวัน
ศุกร์หน้านะ
เข้าค่ายเหรอ
วันอาทิตย์ไปวันอาทิตย์
ไปอาทิตย์หน้านะ
เออไปวันอาทิตย์กลับวันพฤหัส
เข้าค่ายเหรอ
ครับเขาชนไก่
ใช่มันเข้าข่าย ของรอดอย
ปีสุดท้ายใช่ไหม
สามวันยังเละอะคิดดูอ่ะห้าวันเหลืออะไรอะ กลับมานี่หมดสภาพแค่คงแค่เกมคงไม่ได้อะ
อืม
ต้องนอนพักอย่างนอนพักยาวอ่ะ
ไป
เวอ
แคมป์ในป่า
ร์
เอาเฮ้ยอันนี้แหละ
อ้าว